ช่วงงานมื้อนี้ค่ะ โอ้ยพี่หมอลำจังบ้านะพี่ปอเอ้ยเมื่อพี่ลำทั้งท่านนั่นหันขันลงมาเตยทั้งลองลองของก็ได้ลองแล้วมาลำเตยเข้าเสกันขอเชิญพี่น้องชาวไทยขอเชิญพี่น้องชาวธรรมสร้างสรรค์เมืองไทยให้ก้าวหน้านานาประเทศก็มาสร้างสรรค์พัฒนาให้หันษาพาทีเริ่มจากด้านศิลปกรรมการแสดงพื้นบ้านสืบสานดนตรีนับเป็นสื่อสร้างสรรค์สิ่งเดียวสร้างศิลป์ดนตรีเป็นแนวนำทางดนตรีเป็นแนวนำทางสื่อกลางทางวัฒนธรรมสื่อกลางทางวัฒนธรรมศิลปะท่าล้ำของคนอีสานถือกันเป็นจิตวิญญาณถือกันเป็นจิตวิญญาณของคนอีสานโบราณนานมาอีสานโบราณนานมามรดกล้ำค่ายังยืนยาวนานเริ่มจากหมอลำขึ้นบ้านเริ่มจากหมอลำขึ้นบ้านศิลปะอีสานของดีเก่าใหม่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 ละเก่าใหม่เก่าใหม่ควรขยายออกไปสู่ตลาดโลกกว้างโลกกว้างไอ้โลกกว้างโลกกว้างโลกกว้างไอ้โลกกว้างโลกกว้างให้คนหูทวนทั่วกันคนหูทวนทั่วกันสร้างสายสัมพันธ์กับนานาประเทศสัมพันธ์กับนานาประเทศซอยกันอัปเกรดศิลปินพื้นบ้านอัปเกรดศิลปินพื้นบ้านมรดกอีสานเข้าสู่มรดกโลก ให้สมดังโศกเบอร์ทุกทุกทางสมดังโศกเบอร์ทุกทุกทาง ให้ชาวโลกกล่าวขาน ถึงหมอลำซอฟต์พาวเวอร์
ทุกท่านที่มาในงานทุกท่านที่มาในงานหน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส พวกเรามาจากแดนไกล พวกเรามาจากแดนไกลแต่ว่าน้ำใจเราสามัคคีอบอ้อมอาเรเราพี่น้องกันอบอ้อมอาเรเราพี่น้องกัน สำคัญเอาในงานวันนี้สำคัญเอาในงานวันนี้ให้พี่น้องสุขเขียพี่น้องมวลซืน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 งานของเราสิสำเร็จอับเลินขึ้นบ้านให้ท่านอยู่ดีสุขีมีมังสุขขังมังมีสุขีมีมังได้บ่ฟังลำเอ่ยอย่าป่าอย่าเลยมรดกอีสานเฮาเด้อ ขอบคุณครับ